วันนี้ถุงเงินเฝ้าบ้านนะคะ นะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะไปกับพ่อไปซื้อข้าวนะคะ หนูเฝ้าบ้านนะลูกนะ โอเคไหมคะ หืม จะไปด้วย จะไปด้วยเหรอคะอ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆไม่ไม่เล่น เอออย่าไม่ <laughs> มักหยอกเลยพี่น้อง หนูเฝ้าบ้านนะคะถ้างั้นสวัสดีค่ะสวยๆอะให้แม่ดูหน่อย เร็วๆอย่าขี้เกียจ สวัสดีค่ะสวยๆให้แม่ดูหน่อยสวัสดีค่ะสวยๆหน่อยอุ้ยน่ารัก <laughs> อ่ะให้ไปด้วยให้ไปด้วยสวัสดีค่ะสวยมากเลยอ่ะน้องถุงเงินสี่สองปีแล้วพี่น้อง จะสองขวบแล้ว สะยังเดี๋ยวเอาขึ้นไปขึ้นไปหนูขึ้นไปข้างบนไป ไป เบิ่งเสาเฮือนข่อย ฝีมือเขาล้วนๆ <laughs> ฝีมืออีหมาน้อยล้วนๆ ไป ขึ้นไปที่นอน ปุ่นบนนอนเพลินซะ หืม ไป เอาสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะสวยๆจะเฝ้าจาม สวัสดีค่ะสวยๆให้แม่ดูก่อนเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวด้วยเร็วๆๆๆๆขออีกรอบขออีกรอบอย่าขี้เกียจลูกไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่นแม่ไม่เล่นด้วยนะ เร็วๆเร็วๆอ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูก <laughs> บ่เล่นแล้วพี่น้อง ขี้คร้านแล้ว แม่ไปแล้ว แม่ไปแล้ว มีแต่ห้อยหมา สวัสดีค่ะสวยๆก่อน <laughs> เฮ็ดหยังมาหันนี่ เฮ็ดหยังมาหันนี่ เอาสวัสดีค่ะสวยๆก่อนปัดยกขาขึ้นซื่อๆไปละ สวัสดีค่ะสวยๆก่อนสวัสดีค่ะสวยๆลูกโอ้ย โดดขึ้นมาบ้ากันละพี่น้อง